การรักษาต่อมทอนซิลอักเสบนะครับถ้าหมอวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งก็จะมีพวกจุดหนองหรือว่าเป็นลักษณะอักเสบนะครับเราก็จะใช้เป็นยาปฏิชีวนะก็คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งจะให้เป็นยาทานหรือว่ายาฉีดเข้ากล้ามหรือเข้าเส้นเลือดเนี่ยก็อยู่ที่ความรุนแรงของโรคนะครับหรือในบางรายที่เป็นรุนแรงมากคือเป็นลักษณะของเป็นฝีหนองบริเวณของรอบต่อมทอนซิลเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วยครับ ข้อบ่งชี้นะครับในการผ่าตัดต่อมทอนซิลนะครับหนึ่งนะครับก็คือมีการอักเสบบ่อยบ่อยแค่ไหนก็คือเรานับเป็นหนึ่งปีสองปีหรือว่าสามปีนะครับถ้าเป็นเจ็ดครั้งในหนึ่งปีนะครับก็ถือว่าเป็นบ่อยนะครับถ้าเป็นห้าครั้งในสองปีนะครับนะก็ถือว่านับว่าเป็นบ่อยถ้าเป็นสามครั้งในสามปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อยก็มีข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าตัดทั้งนี้ก็อยู่ที่ความพอใจของคนไข้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการอักเสบบ่อยแต่ว่าคนไข้ยังไม่อยากผ่าตัดพอใจที่ว่าเราสามารถทานยาหรือว่าฉีดยาเป็นครั้งคราวได้ก็สามารถทำได้ครับจะมีอีกข้อบ่งชี้หนึ่งคือมีนิ่วหินปูนในทอนซิลนะครับก็จะเป็นลักษณะจุดขาวๆแล้วก็ออกมาเรื่อยๆจากบริเวณของต่อมทอนซิลนะครับที่เป็นรูจะทำให้มีอาการเจ็บคอเรื้อรังและมีกลิ่นปากได้นี่ก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งในการผ่าตัดทอนซิลครับ